สวัสดีครับจากค่ายหุ่นยนต์เติมฝันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับเรื่องของการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ คือเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นหัวใจหรือว่าเป็นตัวแปรหลักนะครับ ที่เวลาที่เราจะเอาไปใช้ในงานหุ่นยนต์ หรือว่างานหุ่นยนต์เดินตามเส้น หรืองานหุ่นยนต์สำหรับ การเช็คนะครับว่า มีการตรวจจับบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยนะครับหลักการทำงานของเซ็นเซอร์เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งที่ผมจะอธิบายในวันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แทรคเส้นนะครับ หลักการของการทำงานของเซ็นเซอร์แทรคเส้นนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายด้วยกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมยกตัวอย่างเอาเป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ ตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับจะเป็นในส่วนของ คลื่นสเปกตรัมที่อยู่ใน ไม่สูงนะครับไม่สูง ความถี่ไม่สูงเกินแสงนะครับ แต่ว่าก็ สูงกว่าเสียงนิดนึงนะครับ ดังนั้นทำให้สายตาของคนเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องบันทึกภาพอาจจะมองเห็นนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของ ตัวที่เป็น เซ็นเซอร์เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นตัวส่งนะครับ ตัวส่งก็คือจะเป็นหลอดสีฟ้าๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดส่งหรือว่าหลอดที่ส่องแสงออกมานะครับ เป็นแสงอินฟราเรดออกมานะครับ ทีนี้พอ ส่องออกมาแล้วตกกระทบโดนพื้นนะครับ ถ้าพื้นเป็นสีขาวหรือว่าสีที่ สะท้อนแสงได้ดีนะครับ ตัวรับนะครับหลอดสีดำนะครับ ก็จะถูกรับแสงนะครับ รับค่าแสงอินฟราเรดเข้าไปนะทำให้เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ on นะครับ อยู่ในสภาวะ on หรือพูดง่ายๆก็คือทำงานนะครับ หลอดไฟก็จะติดนะ ทีนี้เรา จะรู้ได้ไงว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ก็คือให้สังเกตที่หลอดไฟ output ตรงนี้นะครับ ถ้าหากหลอดติดนะครับ ผมยกตัวอย่างตรงนี้คือเป็นหลอดไฟสีเหลืองนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ หลอดไฟก็จะเป็นหลอดไฟเนาะ เวลาหลอดไฟติดเราก็จะรู้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็จะมีหลากหลายเซ็นเซอร์นะครับ อย่างเช่น ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย มันมีหลากหลายประเภทนะครับ ผมจะอธิบายว่าบางประเภทก็เป็นตรงกันข้ามหรือว่า invert นะครับ ถ้าหากว่ามีการรับแสงเข้ามานะครับ อาจจะเป็นหลอดดับก็ได้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือทำงานตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับ ซึ่งวงจรนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็นตัวแปรนะครับ เป็นตัวแปลงจากสัญญาณแสงอินฟราเรดเนี่ยให้เป็นวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีวงจรอยู่ในตัวของ เซ็นเซอร์อินฟราเรดอยู่แล้วนะครับ หรือบางประเภทเซ็นเซอร์ก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีวงจรแปลงนะ แล้วที่สำคัญนะครับเซ็นเซอร์นะครับก็มีหลากหลายประเภทมากนะครับ แต่ว่าที่ผมจะอธิบายในตอนนี้ก็คือหลักการทำงานคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะนิยมใช้เป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดประเภทนี้นะครับสำเร็จรูปนะครับ ก็จะมีขานะครับ VCC ground DO แล้วก็ AO นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยVCC ก็คือจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ตรงนี้น่าจะได้ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ ground นะครับเป็นไฟลบนะ ส่วนที่เป็น DO ก็คือเป็น Digital Output นะครับ ตัวที่เป็นวงจรเนี่ยสามารถที่จะปรับเป็น on กับ off ได้ แล้วก็มี AO เป็น Analog Output ซึ่งนะครับเวลาทำงานการสะท้อนของเขาก็จะมีค่าค่าหนึ่งออกมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ชนิดอื่นต่อไปนะครับสำหรับชนิดนี้มีประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในชนิดต่อไปครับ